สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูบูมอีกเช่นเคย กับรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ กายบริหารประกอบจังหวะ ท่าทางที่ร่างกายต้องมีการเคลื่อนที่ 1. การเดินคือการก้าวเท้าสลับกันไปตามปกติ 2. การก้าวเท้า ชิดเท้า และก้าวเท้าคือ การก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งออกไป แล้วลากเท้าที่เหลือเข้ามาชิด พร้อมกับก้าวเดินออกไปอีกหนึ่งก้าวก็คือก้าวชิดก้าวนั่นเองนะครับ วันที่ 1 2 และ 3 ดูตามภาพนะครับ การแตะส้นสลับปลายเท้าคือการใช้ ส้นเท้าข้างใดข้างหนึ่งก้าวออกไปแตะพื้น แล้วเปลี่ยนเป็นการใช้ปลายเท้าแตะพื้นก่อนจะชักเท้ากลับมาที่เดิม 1. ท่ากายบริหาร ตามจังหวะ 4 จังหวะ 1 2 3 4 นะครับดูตัวอย่างท่าเตรียมจังหวะที่ 1 จังหวะที่ 2 จังหวะที่ 4 นะครับ ส่วน 2 ท่ากายบริหารประกอบจังหวะนับ 8 จังหวะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับหรือนับเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 ท่ากายบริหารส่วนต่างๆของร่างกาย กายบริหารร่างกายเป็นการแสดงท่าทางการเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายโดยอาจใช้จังหวะการนับเป็นตัวกำหนดเพื่อเปลี่ยนลักษณะท่าทางและทำให้ กายบริหารร่างกายเป็นไปอย่างพร้อมเพรียงกัน กายบริหารที่ควรฝึกปฏิบัติดังนี้ ท่าบริหารคอนะครับตัวอย่าง นะครับ มือเท้าเอวท่าเตรียมอยู่นิ่งจังหวะที่ 1 มือเท้าเอวก้มศีรษะลงจังหวะที่ 2 เงยศีรษะตั้งตรงจังหวะที่ 3 เงยหน้าจังหวะที่ 4 ผงกศีรษะ กลับมาตั้งตรงเหมือนเดิมนะครับ 2. ท่ากายบริหาร ไหล่และแขน ท่าเตรียม จังหวะที่ 1 ยืนแยกเท้ายกแขนงอข้อศอกตั้งฉากจังหวะที่ 2 เหวี่ยงแขนทั้งสองข้างมาชิดกันด้านหน้าจังหวะที่ 3 แยกแขนทั้งสองกลับไปสู่จังหวะที่ 1 และจังหวะที่ 4 ลากเท้าชิดกัน ปล่อยแขนแนบลำตัว นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับท่าที่ 3 ท่ากายบริหารเอวท่าเตรียมจังหวะที่ 1 มือเท้าเอวบิดตัวไปทางซ้ายจังหวะที่ 2 บิดตัวกลับมาอยู่ในท่าตรงจังหวะที่ 3 บิดตัวไปข้างขวาจังหวะที่ 4 บิดตัวกลับมาอยู่ท่าตรง 4. ท่ากายบริหารสะโพกและขาท่าเตรียมจังหวะที่ 1 มือเท้าเอวเตะเท้าซ้ายไปด้านหน้านะครับ จังหวะที่ 2 เตะเท้าซ้ายไปด้านข้าง จังหวะที่ 3 เตะเท้าซ้ายไปด้านหลัง จังหวะที่ 4 เหวี่ยงเท้าซ้าย สู่ท่าเตรียมพร้อมเหมือนเดิมนะครับ ตัวอย่างนะครับจังหวะที่ 5 เตะเท้าขวาไปด้านหน้าจังหวะที่ 6 เตะเท้าขวาไปด้านข้างจังหวะที่ 7 เตะเท้าขวาไปด้านหลัง และจังหวะที่ 8 เหวี่ยงเท้าขวากลับสู่ท่าเตรียมเดิมนะครับสู่ท่าเตรียมเหมือนเดิม 5 ท่ากายบริหารเข่าและข้อเท้าท่าเตรียม นะครับ มือเท้าเอวเหวี่ยงตัวเขย่งปลายเท้า งอเข่าย่อตัว จังหวะที่ 3 เหวี่ยง เขย่งปลายเท้า วางเท้ายืนตรงและจังหวะที่ 4กลับสู่ท่าเตรียมเหมือนเดิม การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลง เป็นการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งที่ช่วยให้ส่วนต่างๆของร่างกาย ได้เคลื่อนไหว ทำให้ร่างกายแข็งแรงและเกิดความเพลิดเพลินในการเคลื่อนไหว ซึ่งหากปฏิบัติ อย่างสม่ำเสมอจะทำให้สุขภาพ และบุคลิกภาพดี การเคลื่อนไหว ร่างกายประกอบจังหวะ นะครับ โดยเฉพาะ ประกอบจังหวะเพลง ยังมีอีกหลากหลายรูปแบบเช่น การเต้นรำเต้นแอโรบิกหรือการเต้นต่างๆที่มีเพลงประกอบท่าประกอบตามที่นักเรียนเห็นในทีวีนะครับ เทคนิคการเคลื่อนไหวประกอบ จังหวะเพลง การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลงให้ถูกต้องสวยงามและพร้อมเพรียงกันนั้นต้องอาศัยความร่วมมือ จากหลายๆฝ่าย ซึ่งมีเทคนิคดังนี้ 1. ผู้ที่ร้องเพลงทุกคน ต้องฝึกร้อง เนื้อเพลงให้มีความแม่นยำและร้องให้ถูกจังหวะ และตรงกับสัญลักษณ์ที่กำหนดให้เหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่ครูให้นักเรียนปรบมือตามนะครับ 2. ผู้ที่เคลื่อนไหวประกอบท่าทางทุกคนต้องทำความเข้าใจกับจังหวะของเพลงและต้องฟังจังหวะการเคลื่อนไหวตามจังหวะที่ ฝ่ายให้จังหวะ ทำให้อย่างตั้งใจ ก็คือ เราจะแบ่งเป็นคนร้องคนทำจังหวะหรือนักเรียนจะเป็นทั้งคนร้องและคนทำจังหวะปรบมือไปด้วยก็ได้นะครับ 3. ผู้ที่เคาะจังหวะควรมีการตกลงจังหวะ ในการหยุดร่วมกับผู้เคลื่อนไหวประกอบท่าทางเช่น คนตีกลองนะครับร้องเพลงกับคนตีกลอง รู้จังหวะกันถึงจะทำนองจะไปได้นะครับและสนุกสนาน กิจกรรมกายบริหารประกอบจังหวะนอกจากช่วยสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน ขณะ ปฏิบัติแล้วยังช่วยฝึกสมาธิผู้ปฏิบัติสร้างความสามัคคีให้เกิดในหมู่คณะและส่งเสริมให้มีสุขภาพร่างกาย จิตใจที่ดี นะครับ แบบพัฒนาทักษะ ในการทำข้อสอบให้นักเรียน ลอกข้อสอบ นะครับลอกคำถามลงในสมุด ครับแล้วก็เขียนโจทย์ แล้วก็ลอกคำตอบและก็วงกลมข้อที่ถูกต้องนะครับ ลอกโจทย์ให้หมดนะครับ ลอกโจทย์และคำตอบทั้งหมดแล้ววงกลมข้อที่ถูกต้อง ท้ายคลิปเมื่อเรา ทำวิดีโอจบแล้ว แบบฝึกหัดจะมีทั้งหมด10ข้อ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดจบแล้วเราจะไปดูลิงก์ การเต้นง่ายๆนะครับ ครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนไปดูการเต้นง่ายๆประกอบจังหวะเพลงปรบมือ ครับครูจะส่งลิงก์ให้หลังจากจบคลิปนี้นะครับก็จะมีลิงก์ต่อ ได้เลยครับสำหรับวันนี้ กิจกรรมเข้าจังหวะก็จบแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าจะเรียนอะไรต่อพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ